ช่องนิทานฟังดีขอเสนอนิทานเรื่องเทวดากับสาวชาวนา ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ในสวงสวรรค์อันสงบสุข มีเทวดาผู้หนึ่งชื่ออารยะ ซึ่งเป็นเทวดาที่มีความสงสัยใคร่รู้เกี่ยวกับโลกมนุษย์มาโดยตลอด เขามักจะมองลงมาจากสวรรค์และเห็นวิถีชีวิตของมนุษย์ที่เต็มไปด้วยความท้าทาย ทั้งความสุขและความทุกข์ วันหนึ่ง อารยะได้ตัดสินใจว่าเขาต้องการที่จะเรียนรู้และสัมผัสชีวิตของมนุษย์ด้วยตัวเอง การตัดสินใจนี้เป็นสิ่งที่ยากลำบาก เพราะเขารู้ดีว่าการลงไปยังโลกมนุษย์ในฐานะมนุษย์จะทำให้เขาต้องละทิ้งความเป็นอมตะและฤทธิเดชของเทวดา แม้ว่าจะเป็นเพียงชั่วคราวก็ตาม อารยะจึงเข้าไปขออนุญาตต่อเทพเจ้าผู้ปกครองสวรรค์ แต่เทพเจ้าผู้ปกครองได้เตือนเขาว่าการลงไปยังโลกมนุษย์นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย มนุษย์ต้องเผชิญกับความเจ็บปวด ความสูญเสีย และความไม่แน่นอน เทพเจ้าผู้ปกครองยังเตือนอีกว่า หากอารยะทำผิดกฎของสวรรค์ เขาอาจจะต้องเผชิญกับการลงโทษที่รุนแรง แต่ถึงแม้จะมีการเตือนเช่นนั้น อารยะก็ยังคงยืนยันในความตั้งใจของตน สุดท้ายเทพเจ้าผู้ปกครองจึงอนุญาตให้อารยะลงไปยังโลกมนุษย์ โดยมีเงื่อนไขว่าเขาจะต้องกลับมายังสวรรค์ก่อนเวลาที่กำหนดไว้ และห้ามมิให้มีความสัมพันธ์ใดๆ กับมนุษย์เป็นอันขาด อารยะยอมรับเงื่อนไขเหล่านี้ และเตรียมตัวแปลงร่างเป็นมนุษย์ อารยะลงมายังโลกมนุษย์ และแปลงร่างเป็นชายหนุ่มชาวนาในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งชื่ออารี ซึ่งเขาได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ในฐานะมนุษย์ธรรมดา ในวันแรกๆของการใช้ชีวิตในโลกมนุษย์ เขาได้เรียนรู้ถึงความยากลำบากของการทำงานในไร่นา การทำนา การหาปลา และการทำงานหนักในแต่ละวันเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยพบเจอบนสวรรค์ แม้จะเหน็ดเหนื่อย แต่เขาก็รู้สึกถึงความสุขที่ได้จากการทำงานและการมีเพื่อนบ้านที่ดี ในระหว่างที่เขาใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้าน อารีได้พบกับดวงใจสาวชาวนาที่มีความงดงามทั้งกายและใจ ดวงใจเป็นหญิงสาวที่ขยันขันแข็งและมีน้ำใจ เธอเป็นที่รักของชาวบ้านทุกคน เมื่ออารีได้พบเธอครั้งแรก เขารู้สึกถึงบางอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน หัวใจของเขาเต้นแรง และความรู้สึกอบอุ่นที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อนเกิดขึ้นในใจ อารีและดวงใจเริ่มพูดคุยและทำงานร่วมกันบ่อยครั้ง จนกระทั่งพวกเขากลายเป็นเพื่อนที่สนิทสนม อารีได้เรียนรู้มากมายจากดวงใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ชีวิตในโลกมนุษย์ ความอดทน ความเมตตา และความรักที่แท้จริง ทั้งสองเริ่มพัฒนาความรู้สึกที่มีต่อกัน แต่สำหรับอารีนั้น ความรู้สึกนี้เป็นสิ่งที่ขัดกับกฎของสวรรค์ เขารู้ดีว่าความรักที่เขามีต่อดวงใจเป็นสิ่งต้องห้าม เมื่อเวลาผ่านไป อารีพบว่าตัวเองหลงรักดวงใจอย่างไม่อาจห้ามใจได้อีกต่อไป เขารู้ว่าตนกำลังทำผิดกฎของสวรรค์ แต่ความรู้สึกของเขาต่อดวงใจนั้นแข็งแกร่งเกินกว่าที่เขาจะสามารถละทิ้งได้ อารีเริ่มสงสัยว่าตนเองควรทำอย่างไรต่อไป ระหว่างความรักที่มีต่อดวงใจและหน้าที่ต่อสวรรค์ ในคืนหนึ่ง ขณะที่อารีกำลังนั่งคิดถึงเรื่องนี้อยู่ใต้แสงจันทร์ เทพเจ้าผู้ปกครองสวรรค์ก็ปรากฏตัวขึ้นมาต่อหน้าเขา เทพเจ้าเตือนอารีว่าเขากำลังฝ่าฝืนกฎของสวรรค์ หากเขายังไม่กลับไปยังสวรรค์และยุติความสัมพันธ์กับดวงใจ เขาจะต้องเผชิญกับการลงโทษที่รุนแรง อารีรู้สึกทุกข์ใจอย่างยิ่ง แต่เขาก็ไม่สามารถละทิ้งความรักที่มีต่อดวงใจได้ เทพเจ้าเสนอทางเลือกให้กับอารีสองทาง ทางแรกคือกลับสู่สวรรค์และละทิ้งทุกสิ่งที่เขามีในโลกมนุษย์ เพื่อที่จะรักษาความเป็นอมตะและฤทธิเดชของเขา ทางที่สองคือการเลือกที่จะอยู่ในโลกมนุษย์ในฐานะมนุษย์ธรรมดา โดยเขาจะต้องสูญเสียอำนาจทั้งหมดที่เคยมี และจะต้องใช้ชีวิตที่เหลืออยู่บนโลกนี้เหมือนมนุษย์ธรรมดา อารีต้องใช้เวลาคิดอย่างยาวนาน เขารู้ดีว่าหากเขาเลือกที่จะกลับสู่สวรรค์ เขาจะต้องละทิ้งความรักที่มีต่อดวงใจ และเขาจะไม่มีโอกาสกลับมายังโลกมนุษย์อีก แต่ถ้าเขาเลือกที่จะอยู่ในโลกมนุษย์ เขาจะต้องสูญเสียความเป็นเทวดาและอำนาจทั้งหมดที่เคยมี รวมถึงต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนของชีวิตมนุษย์ ในที่สุด อารีตัดสินใจเลือกที่จะอยู่บนโลกมนุษย์ เขารู้ว่าความรักที่เขามีต่อดวงใจนั้นมีค่ามากกว่าความเป็นอมตะและฤทธิเดชที่เขามีในฐานะเทวดา แม้ว่าการตัดสินใจนี้จะหมายถึงการต้องละทิ้งทุกสิ่งที่เขาเคยมีบนสวรรค์ แต่เขาก็ยินดีที่จะทำเช่นนั้นเพื่อความรักที่แท้จริง อารีแจ้งการตัดสินใจของตนให้เทพเจ้าทราบ เทพเจ้าผู้ปกครองสวรรค์ไม่ประหลาดใจกับการตัดสินใจของเขา แต่ก็เตือนอารีว่าเขาจะต้องเผชิญกับชีวิตที่ยากลำบากและไม่มีทางหวนกลับได้อีก อารียอมรับชะตากรรมของตนและขอบคุณเทพเจ้าสำหรับโอกาสที่ได้รับ หลังจากการตัดสินใจ อารีกลายเป็นมนุษย์ธรรมดาโดยสิ้นเชิง เขาสูญเสียฤทธิเดชและความเป็นอมตะทั้งหมด แต่กลับรู้สึกถึงความสุขที่แท้จริงที่มาจากความรักที่บริสุทธิ์และความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับดวงใจ อารีและดวงใจได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกัน ทั้งคู่ทำงานในไร่นาอย่างขยันขันแข็ง และสร้างครอบครัวที่อบอุ่นในหมู่บ้านเล็กๆนั้น แม้จะไม่มีอำนาจวิเศษหรือความเป็นอมตะ แต่ทั้งสองก็มีความสุขกับชีวิตที่เรียบง่ายและเต็มไปด้วยความรัก